โอมนะโม วิษณุกรรม นามะ ภวันตุเม ตติยัมปิ ทัสสมี
ครูคือผู้ชี้นำทางความคิด ให้รู้ถูก รู้ผิด คิดอ่านเขียน ให้รู้ทุกข์ รู้ยาก รู้ และภัยอย่ามาแพร่วพรานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร
ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร
คุณครูนินาถวานิชยากรนะครับแผนกวิชาช่างยนต์ ครับแล้วก็มี
อย่าเพิ่งลงไปนะคะ ลูกสาว เดี๋ยวเราก่อน ค่ะโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารนะคะร่วมถ่ายรูปกับนักศึกษานะคะที่เป็นนางฟ้าตัวน้อยๆนะคะลำบวงสรวงพระวิษณุเมื่อเช้านี้นางลำนะคะ